กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวศิลาดหมดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวศิลาดอีกแล้วเนาะทุกคน ก็คือมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะบ่าวศิลาดก็ได้มาเปิดใจสาวลาวหรือว่าเปิดใจสาวโสดเนาะซึ่งสาวลาวสาวโสดผู้นี้ก็คือเป็นสาวโสดหน้าใหม่นั่นเองทุกคนเลย ซึ่งสาวโสดผู้นี้เนาะก็ยังบ่เคยผ่านการแต่งงานมาจักเทื่อเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเพิ่นนี่ก็เป็นสาวโสดที่อ่าอยู่ในวัยรุ่นหรือว่ากำลังขึ้นนี่แหละทุกคนเนาะ แต่ว่าชื่อเสียงแห่งนามเพิ่นนี้เนาะได้บ่าวศิลาก็สิได้เข้าไปโอ้ไปลมแล้วก็ไปเนาะสอบถามให้ เอฟ ซี หลายๆคนได้รับรู้นำกันนี่แหละ แล้วก็สิสอบถามอ่าหลายเรื่องหลายราวอยู่ก็อยากรู้ว่าเพิ่นนี่อยากโอ้ลมหนุ่มทางใดเนาะหรือว่าอยากคุยกับหนุ่มอายุหลายปานใด และอีกอย่างเนาะสมมุติว่าเป็นพ่อฮ้างพ่อหม้ายนี่สาวโสดหน้าใหม่ของเรานี่จะโอ้ลมหรือว่าคุยนำได้หรือบ่เนาะทุกคนเนาะก็ได้สิเข้าไปถามเพิ่นเรื่องสเปกเพิ่นคือกันแหละทุกคนเลยอ่ะโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเป็นจั่งใดเดี๋ยวเราก็เข้าไปหาทางสาวโสดหน้าใหม่ของเราเลยทุกคนสบายดี
เจ้าสบายดี
สบายดีเนาะ
ถือว่า
มาพบมาพ้อกันมื้อนี้
แม่น พบพ้อกันมื้อนี้เรานี่ก็เป็นครั้งแรก
โดย
ทางน้องเพิ่นก็เป็นครั้งแรกที่ได้เข้ากล้องแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ถือว่าก็สิได้พา เอฟ ซี มาโอ้มาลมหรือว่ามาสัมภาษณ์สาวผู้ไทยนะบ่าวศิลัดเนาะ
โดย
ทางบ่าวเสิร์ชกับบ่าวศิลัดก็สิได้ลมหรือว่าสัมภาษณ์
เป็นภาษาบ้านเดียวกันเนาะ
ภาษาผู้ไทยนั่นแหละพี่น้องเป็นภาษาท้องถิ่นก็สิได้เว้าภาษาผู้ไทยให้
แม่นเว้าผู้ไทยเด้บัดนี้เจ้าเอ้ย
เอฟ ซี ได้
อืม
สมเทียบบ่าวศิลัดเนาะ
แม่น
เสียงสำเนียงมันว่าระหว่างภาษาผู้ไทย
กับภาษาผู้ลาว
กับภาษากลางที่เรานำใช้กันนี่มันสิสิม่วนหรือบ่ม่วนทำได้บ่าวศิลัดเนาะ
แม่น <laughs> โดยโดย
ก็ ติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนั่นแหละเนาะ
โดย อ่ะ
อืม
ก่อนอื่นก็ให้เพิ่นแนะนำตัวก่อนเนาะชื่อแนวเด้อน้องล่ะ
แม่นแม่น
สบายดี ຊື່เซโน
ชื่อเซโน
โดย
โอ้สาวสาว
น้องเซโนอายุจักปีแหละ
อายุสิบแปด
อายุสิบแปดปี
โดย
สิบแปดปี
อืม
ปัจจุบันนี้เฮ็ดเพนเลยน้องอาชีพ
อาชีพเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
นะเฮ็ดนา
โดย
โอ
คือ้ น้องเซโนนี่เป็นคนแถวนี้บ่
บ่ เป็นคนบ้านเวง
เป็นคนบ้านบ้านเวง
โดย
โอ
แต่ว่าชื่อนี่ชื่อเซโน
้
โดย
มื้อนี้ก็เลยได้มาอยู่เซโน
โดย
เอ
ถือว่าเป็นสาวผู้ไทย
อ <laughs> เป็นสาวผู้ไทยเนาะ
อื มมาเฮ็ดเพื่ออยู่เซโนซะเนาะ
ว่าสิมาหาเฮ็ดเวก
อืมได้ระบบงาน
ได้แล้วแต่ว่าบ่ทันเข้า
มื้อเลิกไปเอ็ดบัดนี้
น่าจะวันศุกร์วันเสาร์
ศุกร์วันเสาร์มื้อนี้ก็วันศุกร์เด้มื้อนี้
น่าจะมื้ออื่น
น่าเออมื้อนี้วันนี้วันศุกร์แต่บ่ไม่ได้เอ็ดเนาะ
เอามื้ออื่นวันเสาร์คุณจะมาพักแกแม่นบ่เนาะ
มื้ออื่นจะไปสมัครเรา
โอ้ มื้ออื่นเราไปสมัคร
โดย
โอ้ วันอาทิตย์วันเสาร์ก็เพิ่นเปิดเปิดรับสมัครเนาะ สมัครงานพุ่นเลย
โรงงานก่อง
โอ
โรงงานก้อง
โรงงานกองหรือว่าโรงงานนิคอตเนาะ
โรงงานนิคอนอยู่เซโนเรานี่แหละ
อืม
เป็นเรื่องน้องละอันสถานะหัวเจอตอนนี้มีผู้บ่าวมาจีบอยู่บ่
บ่มี
บ่มีแสแสดงว่าสถานะนี่โสด
โดย
อืมที่ผ่านมาก็เคยลมผู้บ่าวอยู่บ่
ก็เคยอยู่
ทุกมื้อเด้ซะ
คุมื้อนี้บ่มี
บ่มีมีแล้วทุกมื้อนี้
โดย
โสดโสดสนิทบ่คุมื้อนี่
อืม
โสดสนิท
โอ
โอ้
้
ถ้ามีผู้บ่าวอยู่มาจีบนี่ได้บ่
ได้
โอ้
อืม
ในข้อนี้พ่อแม่บ่ไม่อันไม่ห้ามไม่ห่วงบ่
บ่
อืม
พ่อแม่เคยลมมันบ่
โดย
เอ
อืม
อ
อย่างน้อยมีผู้บ่าวต่างประเทศเนาะบ่าวศิลัดเนาะเพิ่นสนใจเพิ่นจะร่มจะคุยก็พร้อมบ่
แม่น
พร้อม
พร้อมร่วมพร้อมคุยกับเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้แต่สำคัญกับปัจจุบันนี่คือว่าฐานะนี่โสด
โดย
อืม
อยู่ลมนี่ผู้บ่าวนี่เพิ่นจะได้ผู้บ่าวอายุจักปี
บ่ บ่ได้ติอายุ
ไม่ได้ติอายุ
โดย
คือส่ำใดก็ลมได้แม่นบ่
โดย
อ่า
อืม
มันมันจะมีเนาะแม่นแบบส่ำใดก็ได้นี่ซาวสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบลมได้บ่ห้าสิบหกสิบ
ได้
ลมได้มีติว่าเพิ่นเฒ่าบ่
บ่ติ
เออ
สำหรับสำหรับน้องเซโนนี่จำกัดข้อใดของผู้ชาย
บ่ได้จำกัด
บ่ได้จำกัดอีก
โดย
เออเอาคือแบบคือน้องเพิ่นนี่แบบง่ายๆเนาะ
แม่นแม่น
เน้นหยังผู้ที่ผู้ที่สิเข้ามา
ก็ ก็บ่ได้เน้นหยังแหละ
ย้านว่าเน้นแบบเออคนแบบนิสัยแบบนั้นจริงใจบ่หรือว่ามักลิ้นมักเที่ยวแบบนี้หั้นนะ
อืม
ก็บ่ได้ห้ามบ่ได้หวงอัน
บ่ได้ห้ามไม่ได้ห่วงอีก
โดย
โอ้ถือว่าน้องเซโนเป็นคนที่ใจกว้างเนาะ
แม่นแม่น
อ่าเป็นคนที่ใจกว้างป๊าหายากเด้อเคสแบบนี้อืม
คือคือที่ผ่านมาเคยมีผู้บ่าวนี่คนส่ำเดียวบ่หรือว่าอายุหลายกว่าบ่
ก็หลายกว่าก็มี ส่ำเดียวก็มี
อืมหลายกว่าก็มีอันหลายกว่าก็มีนี่หรือน้องจักปี
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละ
บ่อายุเพิ่นกับน้องหรือเดสิบเจ็ด สิบแปดปีพุ่นบ่
โดย
อายุที่รุ่นน้องหั้นนะ
โอ้สิบเจ็ดปีสิบแปดปีเพิ่นรุ่นเดียวกับน้องเนาะคือน้องสิบแปดเพิ่นนี่ต้องแม่นสาวปลายพุ่นแหล้วซะเนาะโอ้
เคยลมผู้บ่าวอายุสี่สิบห้าสิบอยู่บ่
ก็เคยอยู่
เคยอยู่เป็นแนวเลยลมแหละ
ก็ธรรมดา
ธรรมดาบ่
โดย
แต่ทุกมื้อนี้เป็นแนวใดคือว่าแม่นมาลมแล้ว
บ่มีแล้ว
เพิ่นมาจริงจังบ่หรือว่าทางทางน้องนี่
เพิ่นบ่ได้จริงจังนำ
เพิ่นบ่ได้จริงจังเพิ่นลมเล่นซื่อๆ
โอ้
โดย
เออแต่มาเปิดใจในมื้อนี้ก็คือน้องนี่จริงจังแม่นบ่
โดย
อยากได้อีหลีบ่
โดย
อืม แต่ถ้าว่าอยากได้นี่ก็เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นมักเด้สาเพิ่นสิอั่นแบบว่าทางทีมงานเราบ่หรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นมาเว้าเนาะ
แม่นแม่น
อ่าเรื่องการสู่สู่ขอนี่ทางน้องนี่ก็พร้อมบ่
ยังบ่พร้อมปานใด
ยังมีพร้อมปานเลยเนาะ
<laughs>
สำหรับน้องนี่ต้องอายุหลายปานใดจั่งว่าพร้อมสร้างครอบครัวนี่
ประมาณซาวปลาย
โอ
ประมาณซาวป้ลาย
วันสบาย
อืมก็อีกบ่กี่ปีเนาะ
จัก
อาจจะสองสามปีอ่าสี่ห้าปีนั่นแหละประมาณนี้
สี่ห้าปีเนาะสองสามปี อื มก็ขอคบขอคุยไปเสียก่อน
โดย
โอ
เอิ้นว่าต้องเบิ่งนิสัยใจคอกันเนาะ
้ แม่น
อ่าเราต้องเบิ่งเผื่อไว้และอยู่ในเรือนน้องนี่มีกันจักคนทั้งเบิด
เก้าคน สิบคน
เก้าคนสิบคนมีมีมีพี่เลยนะ
มีเอื้อย มีอ้าย มีหลาน มีหลานสามคน
เอ้ยยังมีหลาน และสำหรับน้องเซโนนี่เป็นลูกที่ที่เท่าเหรอ
ลูกคนสุดท้าย
เป็นลูกสาวหล้า
อยู่ศาลาโอ
ว้าย โอ้เปิดใจลูกสาวห้ล้าได้มื้อนี้
<laughs> เออไปเด้เป็นผู้เลอเด้เป็นผู้โชคดีเนาะสิล่ะ
เนาะ <laughs>
เดี๋ยวโลกเราเสียกันความจริงก็บ่ใช่ก็เป็นคนผู้ไทยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็มันอยู่ต่างท้องถิ่นก็
เออ อืม เว้าภาษาบ้านเพิ่นเนาะ
ก็อยู่ลงแลเยอะนั่น
อ่าสลับซับซ้อนกันเนาะ
แม่น
อ่าปัจจุบันเพิ่นก็จะเว้าภาษาบ้านเพิ่นบ้านเราก็จะเว้าภาษาบ้านเราแต่มื้อนี้ก็ได้มาพ้อผู้ไทยคือกัน
อืม แม่นแม่น
อืม
คือมาอยู่เซโนนี่มีพี่น้องบ่เลยบ่เลย
มีพี่น้อง
โอ้มีพี่น้องอยู่เซโน
โดย
แต่น้องก็สาวเซโนเนาะโอ
โดย
้
อืม
แต่ก็ไปสมัครมื้ออื่นแต่ยังไม่จักว่าเพิ่นนี่
สิรับหรือบ่
สิรับหรือบ่โอ้ถ้าเพิ่นมีรับเด้ซะ
ก็
กลับ
ย้านได้กลับบ้านอยู่
โอ
เป็นจั่งใด้แถวบ้านนี่ไม่ได้เวสบ่คือว่ามาไกลแท้
อยู่บ้านก็เฮ็ดนาแต่ว่าทันได้ดำ มาหาเงินก่อน
อื
มาอีเดก่อนเป็นจั่งใดฐานะครอบครัวคือว่าต้องเฮ็ดเวียกอยู่พู้นฮอดพี้
ม
ก็ค่อนข้างยากจน
ค่อนข้างยากจน
เฮ็ดนานี่ได้หลายบ่แต่ละปีเฮ็ดนา
ก็สามสิบสี่สิบ
สามสิบสี่สิบซอบจักคนกินบัดนี้
สิบปลาย
ฮ้วย
อันสิบปลายคนนี่มีจักครอบครัวน้องหรือครอบครัวเดียวบ่หรือบ่เลย
มีสองครอบครัว
โอ้ยอยู่เรือนนำเดียวอยู่เนาะ
เรือนหลังเดียวกัน
มีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็ยังอยู่นำเดียวอยู่
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเสียแล้ว
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเสียแล้วแสดงว่าเรือนนี่มีพ่อมีแม่มีอ้ายแล้วก็มีหลาน
โดย
อืม
คือว่ามีเอื้อยมีอ้ายนี่เพิ่นสร้างครอบครัวแล้วบ่
สร้างแล้วผู้หนึ่ง
โอ้สร้างแล้วผู้หนึ่งก็ยังผู้หนึ่งเพิ่นก็อยู่บ้านบ่หรืออยู่ไสเดะ
อยู่บ้าน
โอ้เพิ่นก็อยู่บ้านหาเงินเฮ็ดเลยซะอยู่บ้าน
อยู่บ้านก็เฮ็ดสวนมัน
โอ้เฮ็ดสวนมันปลูกเป็นต้น
โดย
โอ้ ถือว่าถ้าพุ่นและถ้าคนมันต้นแล้วจึงได้เงินเนาะ
โดย
โอ้
ปีปีละเทื่อเนาะปลูกมัน
แม่นแม่น
ได้ปีละเทื่อปีกายนี่ก็ปลูกบ่
ปีกายนี้ก็ปลูก ขอปลูกนำดินเขา
เป็นได ปลูกดินเพิ่น
โดย
แล้วเป็นจั่งใดบัดนี้ต้องเสียค่าดินให้เพิ่นบ่
อ่า บ่ ขอเช่าขอ
มีแต่เราปลูกเอาซื่อๆ
โดย
อืมได้หลายปานใดปีหนึ่งนี่
ปีหนึ่งก็ได้ประมาณสิบล้านปลาย
โอ้สิบปลายล้าน
อืม
โดย
โอ้
สิบปลายล้านแต่ว่ามันเป็นเงินปีเนาะปีได้ปีบ่ได้ได้ปลูกมันนี่
แม่นแม่น แม่น
อืม
ถ้าปีได้ผลดีถ้ามันมันอยู่บนต่ำมันก็เน่าไปเลยได้เนาะ
มีเน่ามี <laughs> มีหยังแหละ
แม่นแม่น
อ่าบางบ่อนก็โหน้อยบางบ่อนก็มีได้โหแล้วก็มี
แม่น
ปลูกมันนี่ก็ได้
อันคือแถวบ้านน้องมันก็มีบ่ผู้ผู้เฮ็ดคลิปไปนี่ก็มีบ่น้อง
ก็มีอยู่
มีบ่
โดย
เออน้องก็ได้ถ่ายบ่อยู่บ้านเพิ่นก็
บ่
มีเคยถ่ายเนาะ
โดย
โอ้
เป็นเริ่มมื้อนี้คือว่าพร้อมจะถ่ายมื้อนี้
มัน
อยากได้ผู้บ่าวอยากมีคนโลคนลม
โดย อยากมีคนลม
อยากมีคนลมเนาะ
เอออยากมีคนลม
มาอยู่พี่เพิ่นหมู่คู่มีอยู่บ่หมู่คู่แถวนี้
มีอยู่
มีอยู่
มาพี่ก็หมู่หลายอยู่เนาะ
โดย
อืม
สำหรับน้องนี่เป็นคนมักลิ้นมักเที่ยวบ่
บ่กลางคืนกลางคืนบ่ได้ไป
บ่ได้มักลิ้นมักเที่ยว
กลางคืนนี่ไม่ได้ไปเล่นเนาะ
อืม
โดย
โอ้คือมาอยู่พี่เพิ่นพี่น้องให้กระเต็กไม่ได้ไปแล้วจ้ะ
โดย
โอ้ก็เกรงใจเพิ่นเนาะ
ไปเที่ยวทางนี้เนาะสาวลาเนาะสาวที่พ่อฮักแม่ฮักเด้สาวลาแล้วเวลาอ่าสมมุติว่าน้องได้สร้างครอบครัวนี่น้องอยู่เรือนเองบ่หรือว่าเอาเรือนนำเพิ่นก็ได้
ก็แล้วแต่ อั่น คนที่เราพร้อมไปนำ
โอ
เอ้ อแสดงว่าแล้วแต่ทางฝ่ายชายเพิ่นเนาะ
ถ้าทางผู้ชายว่าจะได้มือเฮิรนก็มือนำ
อืม
ถ้าว่าอยู่อยู่อยู่ทางเฮิรนผู้สาวก็อยู่ทางผู้สาวเลย
สมมุติว่าเพิ่นสิมาอยู่พี่ก็ได้เนาะแต่ถ้าว่าเพิ่นมาไม่ได้หรือไม่สะดวกก็ไปอยู่นำเพิ่นอืมพ่อแม่คือไปบ่
อันนี้ยังบ่รู้
<laughs> อันนี้ก็คือเราเว้าคร่าวๆไปก่อน
โดย
อืมไม่ไม่แน่เนาะว่าเรื่องคู่ชีวิตเราเนาะอ่าบางทีได้ไปอยู่นำเพิ่นบางทีเพิ่นอาจจะได้มาอยู่นำเราอันนั้นมีดอกแนวแบบดึงดูดเราเนาะได้มาพบมาพ้อกัน เป็นแนวเลอมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
ได้เปลือกินมื้อนี้
ลุงเอาซี้นมาแต่ตลาด
เออ
โอ้มาอยู่นี่เนี่ยอยู่นำลุง
โดย
โอ้
ลุงเพิ่นเฮ็ดงานบ่ลุงนี่
ลุงแล่นสามล้อ
แล่นสามล้อ
โดย
อืม
ลุงนี่ลุงอ้ายของพ่อหรือว่าเลยลุงไปเลย
อ้ายของแม่
อ้ายของแม่
อ้ายของแม่ก็เพิ่นก็เป็นคนทางบ้านเพิ่นคือเดียวมาอยู่พี่บ่
เอาแม่อยู่ตลาด
มาเมอยู่พี่
เพิ่นว่าแม่อยู่พี่
โอ้
เพิ่นก็มาเอาเมไกลเนาะ ขนาดลุงก็ยังมามาเมอยู่พี่ลูกเพ้อก็อะไรล้านเพ้อก็ ล้านเนาะล้านสาวเนาะแม่นล้านเพ้อ
เออหลานสาวก็สิได้คู่ฮักอยู่พี่ไปจักบัดนี่
เออ หลานสาวก็สิได้มาอยู่พี่แหละหลานสาวมาอยู่นำลุงพี่แหละ มาเป็นสาวเซโน
หลายมื้อแล้วบ่มาเซโน
ก็ประมาณสิบปลายมื้อ
โอ้สองทิศแล้วซะเนาะ
โดย
อืม
โอ้ มีเห็นผู้ป้ามาลินมาหยังมานำบ่
บ่มี
บ่มี
อืม
โอ้
เป็นอันจะยังแบบมายังไม่โดนเนาะ
แม่น
อ่าตั้งแต่มานี่เคยไปลิ้นซิเลยแน่เลย
มีแต่ไปเรือนหมู่
มีแต่ไปเห็นหมู่ซื่อๆหมู่ก็ไม่ได้ติดต่อผู้บ่าวเฮ้อบ่ <laughs>
โอ้สาวผู้ไทยนี่เป็นคนเรียบร้อยเลยสาวผู้ไทยนี่เนาะ
แม่น ก็เฮ็ดหยังก็เป็นหยังก็เก่งทางผู้ไทยแม่นบ่
ก็ขึ้นนำคน
<laughs> แต่สำหรับสำหรับตัวน้องนี่เฮ็ดเพิ่นได้เป็นเวียกงานในเรือนนี่
ก็ ก็เกือบทุกอย่าง
เกือบทุกอย่างแน่มาถือคนได้เด้เนาะเกือบทุกอย่างคันบ่เกือบทุกอย่างนี่มันสิเป็นหมดทุกอย่างได้บัดนี้เนาะ
ทุกอย่างเนาะ แม่ แม่น
อ่า แบบเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ก็เรียบร้อยแม่นบ่
โดย
อ่านี่แหละ ถ้าผู้ไทยเราแบบแต่สำหรับน้องในเวียกงานนี่เลอะบ่เลอะเวียกเรื่องงานอยู่บ่
ก็บ่ได้เลิก
งานหนักงานเบาเฮ็ดได้บ่
โดย ได้เบิด
อ๋อได้หมดแสดงว่าเฮ็ด คันแฮงเราสู้ได้นี่คือเราเฮ็ดได้เนาะ
โดย
ไม่ได้ติว่าเปิ้นไม่ได้ติว่านั่นนี่บ่
บ่
อืม
ก็คือตั้งใจมาเซโนนี่มาสมัครงานนิคอนโดยเฉพาะเลยบ่หรือว่าถ้ามาได้งานนิคอนแหละ ไปหาเวอื่นอีกหรือไปเลยนี่
ก็ คันบ่ได้เวกนี้ก็ คันบ่กลับบ้านก็เราตลาด
โอ้คัน มีได้เพิ่นก็หาไปหาสมัครงานอยู่ตลาด
โดย
โอ้ แบบเพิ่นนัดบ่มื้ออื่นหรือว่าเราไปไปไปถามเบิ่งเองบ่หรือบ่เลยสมัครมื้ออื่น
เราไปถามเบิ่งเอง
โอ
ไป้ถามเบิ่งเองนี่มีมีความเสี่ยงเนาะ
แม่น
ความเสี่ยงที่จะ แบบใดมันจะบ่ได้บ่
อันเอกสารเพิ่นเลยก็มีครบหมดแล้วบ่หรือไปเลยนี่ไปเลยสมัครบ่เลย
เอกสารแม่พะมามื้อนี้
โอ
เพราะว่ามันต้
อืม
้
องจ้ำตราบ้านเรา
เอ๊ะแล้วจังรู้ว่าเพิ่นรับเปิดรับพนักงานอยู่พี่
ลุงบอก
โอ้
เออลุงไปแนะนำเฮ้อ
ที่เฮ็ดงานอยู่เซโน สาวก็สาวเซโนเป็นสาวเซโนเลยแล้วบัด
<laughs> เป็นชาวซิโนสมชื่อเนาะ
แม่น
<laughs> ฮู้อยู่บ่เงินเดือนหลายปานเลยอันอยู่หั้นนิคอนนี่
บ่รู้
ฮู้ซ้ำบ่
โอ
พอแต่ได้เข้าแล้วขอเฮ็ดเวียกแล้วพอแม่นบ่
้
โดย
อืม อย่างต่ำเงินเดือนล้านหนึ่งเฮ็ดได้บ่
ได้
ได้บ่
โดย
เออพอส่วนหลายเนาะนำบ้านเรามันจะส่ำนี้ได้
แม่น
อาจจะเป็นล้านห้าสองล้าน อ่าบางบ่อนก็ประมาณนี้
คือที่ผ่านมาใช้เงินค้ำหาไปเลยซะเนาะ
ก็ รับจ้างเป็นบางมื้อ
รับจ้างรับจ้างไปเลย
เสียหญ้าให้
โอ
เสียหญ้าให้
้รับจ้างเสียหญ้าให้จ้างแพงบ่
จ้าง แม่น
มื้อละแสน แสนกีบ
มื้อละแสน
โอ้มื้อละแสนกีบ
พอเฮ็ด
ถือว่าแปดโมงเช้าสี่โมงแลง
โดย
เลิกแสนกีบ
เฮ็ดตลอดบ่พักแต่เที่ยง
พักแต่เที่ยง
อื กันอยู่กันกินเนี่ยเพิ่นเลี้ยงบ่
เด
เออ มื้อละแสนเพิ่นคุ้มบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะ
ก็คุ้มอยู่
คุ้มอยู่นั่งแหน่จักหน่อยไม่ไม่ได้แล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> อ่ะ เนาะก็โอเคเนาะเนาะทางอันอาเสิร์ช
โอเคฉันเนาะ อ่า
มีแต่ให้น้องเพิ่นนี่ก็พักผ่อนเพิ่นก็มาอยู่เซโนเนาะ
แม่นแม่น
<coughs> เป็นสาวผู้ไทย บ้านบ้านเวบ้านเวงเนาะ
โดย
แม่น
บ้านเวง
บ้านเวงบ้านเวงก็คือ บ้านเกิดของบ่เสิร์ชนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคือบ่เสิร์ชก็
อ่าบ้านเดียวกันดูไปมา
แม่นได้มาพบมาเจอกับสาวบ้านเดียวกัน
อ่า
ก็เลย เว้าภาษาท้องถิ่นสู่ เอฟ ซี ฟังพี่น้องเอ้ย
อืมกับภาษาบ้านเรามันเป็นแนวเลยเนาะ
น้องเพิ่นก็ เพิ่นก็เว้าผู้ไทยบ่เสิร์ชก็เว้าผู้ไทยเสียเดียวบ่าวศิรัตก็ผู้ไทยคือเดียวบ่เนี่ยก็เลย
ไทย
speak ผู้ไทยเสียเดียวเลยวันนี้ <laughs> ถ้า เอฟ ซี มีเฮาเจอก็ขอโทษขออภัยนะบ่าวศิรัตเนาะ
อ่าถ้าเพิ่นมีเข้าใจหรือว่าบ่เข้าใจเนาะ
อ่า แม่น
อ่ามื้อนี้ขอสานภาษาบ้านเราบ้านเดียวกันนี่ลองเบิ่ง
แม่นแม่น แม่น
อ่าเพราะว่าคนบ้านเดียวกันเนาะมาเจอกันว่า
แม่น
อืมอ่ะ
ปกตินี่สาวผู้ไทยนี่เป็นคนเรียบร้อยหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ก็เบิ่งเอาตัวนี้แหละ
ถ้าผู้เลยจนเจอก็ทักมาทักทายมาก็ได้หักโทรศัพท์ลิ้นอยู่บ่น้อง
แม่น
ลิ้นอยู่
มี
โทรศัพท์ลิ้นเฟซอยู่เนาะ
หลายมีบ่หลาย
มีแต่ LINE
ไลน์ก็ลิ้นเนาะ
โดย
โอ้ อ่ะโอเคใช่บ่าวศิรัตเนาะ
โดย
งั้นก็เอาส่ำนี้ก่อนไว้พอเดี๋ยวอีกคลิปหน้า
พ้อกันคลิปหน้า
อันนี้ก็สิได้โอกาสนี้ลาเลย
โดย
เจ้าสำบายด
สบายดีน้องีละ